ดุกดิก มอน โอ้หุ่นเงินใหญ่ๆ เลี้ยวเขา สวนสาวเจย โอ้ยเบิ่งพี่น้องมาหอดสวน ข้างบักบวบลงกะแหล่แถ่มันหนักมัน โอ้ยมันเมื่อย
มันหนักโพด
โอ้ย
มันหนักเกิน
โอ้ยหน่วยมาตรงมาติง
เห็นว่ามันแอนลงเห็นว่า
มึง
ไม้ไผ่มันแอน
โอ้ย มึงติล่ะ
เกินเอาไว้สี่แล้วนี่แหละครับตั้งเก็บไง
มาที่นี่บ่ต้อง ลูกดิกอย่าไปแกล้งยายยายเฮงแต่เมื่อย ยายสักหลายยายกับเมื่อย โอ้ยเบิ่งพี่น้องบักบวบสาวเจย เดี๋ยวเก็บไปขายอีก
นี่แหละเก็บง่ายเก็บง่ายของแท้มัน
เบิ่งมันยังมากัดเกิบเขาอีกอยู่อู้มึงอันนี้ มึง โอ้ โอ้ หน่วยเต็มเลยเก็บ คือมืดอุ้ยบักม่วงอกหลองเหลือง เต็มเลย ได้เก็บไปโบม ข้าแต่ไปก็ไปไปหาเห็ดจักใดบ่ได้ เบิ่ง กันไปดูดอีหยัง หมดสิกัด โอ้ย เบิ่งที่ละพี่น้องว่าที่นี่ทึ่ง ทึ่งดอกทึ่งอันนี้เสาเจยมาหดไอ้ น้ำฮอร์โมนเบิ่ง เต็มเลยเฉพาะมันหนัก <laughs> โอ้ยแต่แต่ โอ้ยไม้ไผ่มันหักตัวเฮ้ยนี้ มันหักเพราะว่าโตโค้งมันน้อย
มันหนักเกิน
แมนป้านันคันป้านันว่าสิปลูกบักฟักแล้วคันบักฟักบักแฟงนะมึง
แล้วเป็นน้ำบักบวบเคี้ยนี่คือตาย
จักดิหมดมั้ง อืมสิงไข่ก็งามสั่ง มาเบิ่งมาหาเห็ดไอ้ตับเต่าเบิ่งเอาเสือเห็ดตับเต่ามาห้อยไว้นี่ ออกดอกบ่ มีจักดอกบ่ เนาะ โอ้ก็อันนี้ไปสะแหละ ละหามันคือ ไอ้ เอาเสือมาฝังไว้ ข้างๆก็สิงไข่ โหระพากะหดอันนั้นไหมโอ้ใบเหลืองแหม ถือฝนบ่ หดน้ำมักหน่อยๆหนึ่ง น่ะ แวบๆพี่น้อง อ่ามะเขือเทศ โอ้ยดูดีเอ้ยอย่าไปแก่งใหญ่หลายถอยใหญ่แห่งแต่เมื่อย ฝนตกแห้งจนน้ำหง ไปตูดี ตั้งแต่มือปูก็บ่ได้มาอีกเลย ดิก อุ้ยมันแลน แลนคูลวดคูลวดมานี่เลยแหม มานอน เบิ่งเบิ่งมันเออหมุนเบิด โอ้ย เก็บแบบ บัวไปขายบ่ต้องใส่กันไก่อันนี้ดอกดิดเอาแบบนี้
แม่นอยู่ครับ ลูกสวยๆงามๆครับ มาเด้อพี่น้องมานี่
เอา เอาปรากฏเห็นอันนี้ไหม
มาเก็บเอาเอง
นี่ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวออกนอแล้ว นี่พูดพูด เอามาฝังคือกัน
อืมก็เกิดอยู่ดอก
ว่าสิบ่ลอยกับลอยมาอยู่ <laughs> อันนี้มันบักบวบมันบักแตงโม อันนี้เอาไปกินเจ้าของ เด็ดออกซะมันขี้ลาย โอ้ แบบนี้ก็ดีคือกันบ่ต้องบืน
ใช้กรรไกรตัด แม่นครับมันเก็บง่ายแต่รถสิเข้าบ่ได้ตันละ
โอ้ยเราได้แต่ซาลิง นี่ หาห้องมา
โอ้ยทางนี่คือยังเฮาคือยังเฮาเก็บเอาอยู่สูงเนาะ ที่ไหนได้พี่น้อง <laughs> พื้นดินต่ำๆนี่แหละครับนี่นี่นี่ให้หน่วยหนึง นี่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 เพิ่นนอนอยู่นี่
เฮ้ยงูเขียว งูเขียว
หูอยู่ว่าตัว อืม
เออ นี่เด้งูเขียว
บ่มีดอกงูเขียวอยู่สวนนี่ ปลอดภัย
ซองหาดีๆ
หายห่วง
เฮ้ยตัวนี้เด้ มาเบิ่งใกล้ๆ
โอ้หันหันมีนั่นเธอนั่นแล้ว
งูเหลือม
โอ้ยหันเหลือมนี่ยิ่ง
มึงดิล่ะเอ้า
เป็นไปบ่ได้
มันแก่ยังเฮ้ยนี่มันคือลายจังสิลายปานงูเหลือมนี่แก่บ่
ไถ นี่ บ่ครับบ่แก
บ่แก่แต่มันหอยอยู่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ยมันเป็นย่องแล้วเอาไปต้มเจียวเลี้ยวนี่ คันว่าขนาดนี้
ใช่
คันขนาดนี้บ่แก่จำไดสิแก่
บ่ บ่แก
นั่นขนาดเด็ดขวนกันยัง
ขาดเบิดเครือมัน
นี่
บ่แก่ครับ
เออบ่แก่เลยใส่กระตา
บ่แก่รับรองได้เดี๋ยวผมจะไปผัดใส่ไข่เอง
เดี๋ยว
หน่วยงามๆครับ
เย่ บืน เนี่ยเห็นนางยองหยอ
นี่หน่วยหนึ่ง
โอ้ย
นี่นี่
ไป
นี่ ดูดีๆ ยอดก็เก็บได้ครับ มานี่ได้ได้เก็บยอดแล้วมานี่
นี่เด้ นี่เด้ หลายตัวนี้ อืม นี่แม่งแข็งตัวนี้
นี่แหละครับกัดเครือให้มันตายอยู่เดี๋ยวนี้ผม หาน้ำ น้ำมักสะเดาบ่ทันได้อยู่
โว้ย
น้ำสมควนไฟก็ได้
บอ น้ำสะเดา มันบอน
เอาบ่อยู่ติ
บอหุ่นมันกินกกผักกระเดาเสยหมอง
นะ ต้องเอาน้ำสมควนไฟ
มันสมควัน
นี่ยอดบักบัวอุ้ยพี่น้อง
เขาอัปเดตพวกนี้
นะ
หือ เจ้าของบ่มื่นตา ใช่ละบ้าง โอ้
อ๋อ เอาเหยียบยอดอัน
อย่าหยังตะเกียว
ยอดกระเจียวหัก
น้ำมันปางหยังเสียว
หามึงดีๆมีอีกบ่ อันเหลือหน่วยนี่หน่วยเดียวนี่ว่าจะเอาแนวครับ
เดี๋ยวยายส่งเอาไปแก่งซะละหน่วยหยัง
ตอนแรกเอาไว้สองหน่วย <laughs> ยายส่งมาเก็บเอาหน่วยอัน แม่มัน เอาไปแล้วปอกเปลือกออกเป็นใยเบิดพะนะว่า
กินบ่ได้
กินบ่ได้เลยอ้าวยังไปเด็ดเอาอยู่หน่วยซ้ำนั่นก็ได้
นี่มันเหี่ยวขวน
โอ้
ต้องเด็ดออก
หักแล้วพี่น้องบ่เป็นหยังครับ
อ้าวห้างนกมาอยู่นี่มา
ฮะ
มีคนมาเช่าบ้านเรา นี่ดิ
ไหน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 
มีคนมาเช่า
อย่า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 ไปเคลียร์อย่าไปเคลียร์
มีคนมาเช่าบ้านเราแล้ว
อ๋อ
เออหันเป็นอยู่ไป
นี่ครับ
โอ้คุณได้
เฮาที่เฮาที่เก็บ
คุณได้หน่วยหนึ่ง
เก็บค่าเช่านำเพิ่นจักบาทวะหรือว่าให้เพิ่นอยู่ซื่อๆ
กะเอาแต่ขี่เพิ่นกับพ่อค่าเช่า
นะ เอาอยู่โลดครับอยู่โลดบ่ว่ากันครับบ่เป็นหยังบ่เก็บค่าเช่าบ่มีหยังหลายอยู่นำกันม่วนๆนำกันอยู่นี่เด้อครับเด้อ
นี่นี่นี่
อืม ได้เก็บแล้วก็เก็บเอาเบิดแหละพี่น้อง
หัว
บ่ถึงก็เอาไว้หั่นแหละหน่วยมันบ่ใหญ่ดอกให้มันใหญ่ก่อนก็ได้
อันนี้ยังอ่อนอยู่
เอออ่อนก็อย่าไปบายมัน เฮาไว้แต่เฮ็ดกินเฮานำแหน่ มึงมื้อนี้ผมสิเก็บเอายอดมันมื้อนี้
ได้สิเก็บ
ผมนี่แหละ
ไปเด้อไปเฮือนพ่อละแหละเศร้าโหด มันฝนตกใส่อยู่มันซุ่ม พ่อพ่อบางนั้นบ่ต้องโหดโหดแต่น้ำมักไปแล้ว ซอยกันถอนหญ้า แล้วก็เก็บตกให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ อยู่ผ้าสวน สำนี้แหละค่ะพี่น้องไปเฮือนแล้วค่ะ คำแล้วสวัสดีค่ะ ดูบิ๊ก ฮึ ฮึ เดี๋ยวเอาไปขายพี่น้อง ไปขายบวบ พอได้ค่าน้ำปลาขวดละสิบกว่าบาทก็พอแล้ว